สวัสดีครับ โอ้ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่น battle run ถ้าคุณอยากไปโหลดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมีคำอธิบายไว้ข้างล่างนะครับ แค่พิมพ์ว่าในโทรศัพท์นะครับ พิมพ์ว่า battle run battle run แค่นี้ครับ ก็กดติดตั้งได้เลย ดาวน์โหลดได้ทุกเครื่อง ดาวน์โหลดได้ทุกเครื่องนะครับ รอ รอดูครับผมก็มีอะไรเซอร์ไพรส์รอดูครับ แม่งเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวขึ้นมาป่ะฟ้านี่ครับเออ fuck you อ่ะ ไป ไปดูกัน วันนี้ว่าเล่นด่านอะไรส่งซูมก่อน นี่ค่ะโอ้เล่นผมจะถ่ายนะครับ แต่ดูข้างนอกอ่ะ อันนี้ได้เทมไหนเราให้มาแซงหน้านะครับ คนนั้น คนที่เป็นหมี ตายแล้วเผลอไปกดอ่ะ เอาเป็นหมีหรือว่า ไม่ใช่หมี เป็นตัวอะไรไม่รู้อ้อเป็นลิง ไม่ใช่ลิง มันไม่ใช่ลิง หนอน สู้สู้สู้เขาหนอนอ่ะ อ่ะ มาที่สามอ่ะเสียดายมากเลยคุณ อ่ะ โกกันเลย โอ้เจ็บ อันนี้ก็เป็น part ที่ห้า ถึงตอนที่สี่ผมก็ ถ้าถึงตอนที่สี่ผมจะไม่ค่อยเริ่มถ่ายนะครับ เพราะผมอาจ ถ้าถึงตอนที่แป๊บนึงนะ อ๋อรู้แล้ว วันพรุ่งนี้ผมจะมาถ่ายตอนที่หกและตอนที่เจ็ด วัน วันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะอ๋อเป็นวันพฤหัส วันพฤหัสผมจะถ่ายตอนที่หกกับเจ็ดแต่วันศุกร์ผมถ่าย ถ่าย แปดกับเก้า งั้นวันเสาร์ผมถ่าย ตอนที่สิบ นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะแม่งคุยนะครับ เดี๋ยวผมโรงเรียนจะเปิดแล้วเนี่ย ปิดเทอมเงินองค์พระ เพราะผมอยู่ที่นครปฐม ย้ายโรงเรียนมา
แม่ก็ไม่ค่อยใช่หายแล้วว่า
เออมาเล่นกัน ที่หนึ่งเลย มันกลายเป็นโปรเองนะคะผมไม่เกี่ยวมันกลายเป็นโปรเองอะ ผมไม่รู้นะคะมันกลายเป็นโปรเอง ผมไม่เกี่ยวแป๊บนึง ไม่ มันกลายเป็นโปรเองอะดูดิ ดูดิ มันกลายเป็นโปรเองนะผมไม่เกี่ยวอะ เริ่มอีกได้ด่านนี้จบผมก็ไม่เล่นแล้ว เพราะเป็นด่านสุดท้าย ผมจะไม่เล่นแล้วอ่ะแป๊บแป๊บนี่ให้ดู ดูแค่นี้แหละ อ่ะ นี่ให้ดูแค่นี้เออไม่ใช่เล่น ไป ไอ้ลามเบบี้ อ่ะโอ้ย กดทำไมวะ เฮียเฮียนี่เป็นโปรอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นอ่ะ โอ้ยกูเป็นโปรนะครับ อ่าไม่ได้เป็นโปร ไม่กูที่สี่เลย เฮียเอ้ยเฮีย กูไม่รับเพื่อน ใครเพิ่มกูเป็นเพื่อน ไปละ ไม่เล่นละ ศัลยกรรม เดี๋ยวไปดูกัน ว่าได้ทำอะไรกันต่อ อ่ะเข้า YouTube โอ้ยเจ็บ อ่ะ เข้า YouTube อ่า นี่ไง เอาวันนี้คลิปอะไรวะ ลบดีกว่าเฮีย จบแค่นี้นะครับ